QTaymee นะครับ และด้านหลังของผมคือทีวีจาก Hisense ครับ ซีรีส์ U หก เค ขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว และตัวนี้เป็น Google ที วี ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่า Hisense เขาเป็นผู้นำทางด้านทีวีนะครับ เทคโนโลยีของเขานี่ระดับโลกจริงนะครับ การันตีด้วย แปด รางวัลเลยจากงาน ซี อี เอส เป็นงานแสดงสินค้าที่สหรัฐอเมริกานั่นเองครับ และตัวนี้มี เอ ไอ ที่ช่วยในเรื่องของภาพแล้วก็เสียงด้วยเป็นยังไงไปรีวิวกันเลย เปิดกันด้วยเรื่องของภาพก่อนเลยนะครับ รุ่น U หก เค เนี่ยเป็นหนึ่งในซีรีส์ ยู แอล อี ดี ที วี ของ Hisense นั่นเองครับ ซึ่งด้านหลังผมนี้มีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามี สี่ ขนาดด้วยกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ สี่สิบสาม นิ้วนะครับ มากันที่ ห้าสิบ นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้ว แล้วก็ หกสิบห้า นิ้ว ด้วยหน้าจอ ยู แอล อี ดี ครับที่โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีหลายด้านเลย Authentic Color ให้สีที่สมจริงครับ ด้วยเทคโนโลยี Quantum Dot Color ครับ เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดช่วยในการควบคุมการแสดงผลของสีให้ออกมาสดใสแล้วก็แม่นยำด้วย มีความสมจริงเป็นธรรมชาติกว่า หนึ่งพัน ล้านเฉดสีครับ Wide Color Gamut เทคโนโลยีการปรับปรุงสีเพื่อแสดงค่าเฉดสีที่มีความหลากหลายขยายขอบเขตสีได้กว้างขึ้น โดยไม่แสดงสีที่มากเกินไปจนไม่เป็นธรรมชาติ Brilliant Contrast ครับ ให้ความคมชัดที่ดีเยี่ยมด้วยชิปประมวลผลอัจฉริยะอย่าง High View Engine ครับ ควบคุมการแสดงผลทีวีให้ออกมาสมบูรณ์ มีอัลกอริทึม เอ ไอ ด้วยทำงานแบบ Real Time เพื่อปรับแต่ละฉากให้เหมาะสม อย่างรวดเร็วและต่อเนื่องครับ พร้อมกับ Full Array Local Dimming ควบคุมแสงอย่างแม่นยำสมดุล Clear Motion ภาพสุด smooth ด้วย เอ็ม อี เอ็ม ซี ครับ วิเคราะห์ภาพเคลื่อนไหวแต่ละเฟรม และก็เพิ่มเฟรมเข้าไปทุกๆ สอง เฟรมทำให้ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วก็ไหลลื่นครับ พร้อม Smooth Motion ครับ ภาพเคลื่อนไหวจึงราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นการชมกีฬาภาพยนตร์แอคชั่น เล่นเกมก็ไม่มีสะดุด Distinct Detail ครับ รายละเอียดที่แตกต่างด้วย High View Engine และ Pixel Tuning and Adaptive Depth ครับทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็เสริมความคมชัดในระดับพิกเซล ภาพจึงสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ มาพร้อมกับ เอ ไอ Picture นะครับ ที่เขาจะช่วยปรับความละเอียดของภาพนะครับ แล้วก็ความสมจริงยิ่งขึ้นในทุกๆเฟรมเลย ซึ่งเขาจะปรับความสว่างรายละเอียด แล้วก็สีสันต่างๆเนี่ยให้เรียกว่า Perfect ที่สุดโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ ตัวนี้ก็รองรับ เอช ดี อาร์ Dolby Vision ด้วยนะครับทำให้คอนเทนต์ที่เราชมนั้นชัดเจนทั้งในพื้นที่สว่างแล้วก็มืดครับ มีโหมดภาพที่น่าสนใจด้วยนั่นก็คือโหมดผู้สร้างภาพยนตร์ครับ คือโหมดที่ออกแบบมาเพื่อโชว์ความ original ของภาพยนตร์เรื่องนั้นๆ โดยไม่มีการปรุงแต่งใดๆเข้าไปเลย ซึ่งเขาจะทำการปิดการประมวลผลทั้งหมด แล้วก็รักษาอัตราส่วนภาพเดิม การแสดงสีที่ถูกต้องนะครับ รวมไปถึงอัตรา frame rate ด้วย ซึ่งใช้ได้ทั้งวิดีโอ เอช ดี อาร์ และ เอช ดี อาร์ เลยครับ ด้านเสียงมากับ Dolby Atmos ครับ ระบบเสียง สามร้อยหกสิบ องศาทำให้เหมือนกับเราเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีระดับโรงภาพยนตร์เลยครับ นอกจากภาพและเสียงที่สุดยอดแบบนี้สมจริงขนาดนี้นะครับเขาก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยสำหรับสายเกมเขาก็มี Game Mode Plus นะครับที่มากับเทคโนโลยี วี อาร์ อาร์ ครับที่ช่วยให้ภาพการเล่นเกมเนี่ย smooth ตาไม่สะดุด แม้แต่ซีนที่เคลื่อนไหวเร็วๆนะครับแล้วก็ตอบสนองไวด้วย เอ แอล แอล เอ็ม ครับลดความหน่วงในการควบคุมจอยเกมของเรา สายกีฬาครับเขามี เอ ไอ Sport Mode ครับให้ เอ ไอ เข้ามาช่วยประมวลผลทั้งภาพและเสียงให้เหมือนเราเนี่ยอยู่ติดขอบสนามเลย ภาพเคลื่อนไหวเร็วๆในการแข่งขันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกด้วย รุ่นนี้ก็รองรับ AirPlay ทู ครับทำให้สามารถแชร์หรือว่า Mirror ภาพวิดีโอเพลงจากอุปกรณ์ทั้ง iOS หรือ Mac ได้อย่างง่ายดายตัวนี้เป็น Google ที วี นะครับ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าใช้งานง่ายมากนะฮะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับใน store ของเขาอีกหมื่นกว่าแอปเลยนะครับอีกอย่างที่เจ๋งเลยคือสามารถสั่งการด้วยเสียงโดยไม่ต้องใช้รีโมทนะครับ โดยพูดคำว่า Hey Google YouTube
Opening YouTube.
Hey Google How is the weather today?
Tonight in Bang Rak, the forecast is around twenty-nine and cloudy. Right now it's thirty-one degrees and partly cloudy.
แต่จะสั่งงานด้วยเสียงอย่าลืมมาเปิดปุ่มด้านล่างของทีวีด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ เลื่อนไปด้านซ้าย เพื่อเปิดใช้งานไมโครโฟนนั่นเองครับ ในส่วนของพอร์ตมากับ ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ มีช่องสายอากาศครับ แล้วก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ถึง สาม ช่องด้วยกัน ซึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ก็เป็น อี เอ อาร์ ซี ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็มี เอ วี in นะครับ มีช่อง service ช่องเสียบหูฟังครับ รวมไปถึงช่อง Digital Audio Out และช่องเสียบสายแลนสำหรับคนที่ต้องการอินเทอร์เน็ตจากสายแลนนะครับ ปิดท้ายกันด้วยดีไซน์ของเขาที่สวยหรูแข็งแกร่งนะครับ ด้วยขาตั้งโลหะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากที่ทับกระดาษของจีนนั่นเองนะครับยกตัวเครื่องให้สูงขึ้นทำให้สามารถวาง soundbar ได้โดยที่ไม่บดบังจอทีวีฮะ ขอบล่างก็มีโลโก้ของ Hisense ที่เด่นชัดครับ และมีลูกเล่นตัดกับแถบสีน้ำเงินดูหรูหราเลยนะครับ รวมไปถึงลายเส้นครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถสปอร์ตนั่นเองครับ เรียบแต่หรูด้วยความวาวจากโลหะนั่นเอง และขอบจอทีวีเองก็บางมากครับทำให้ไม่รบกวนคอนเทนต์ที่รับชมอีกด้วยอีกอย่างที่ชอบเลยก็คือเขามีที่เก็บสายไฟครับทำให้จัดเก็บพื้นที่ได้เป็นระเบียบมากขึ้นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ารุ่น ยู หก เค เนี่ยของไทยนะครับก็จะแตกต่างกับรุ่น ยู หก เค ของต่างประเทศนะครับชื่ออาจจะเหมือนกันแต่ว่าสเปคต่างๆไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้จะได้ไม่สับสนนะครับเดี๋ยวคนไปดูแบบเอ้ยทำไมคลิปของเมืองนอกมันคนละรุ่นกันนะฮะดูมาถึงจุดนี้แล้วก็จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นด้านภาพเองหรือว่าเสียงเองนะครับก็จัดมาให้เราแบบเต็มๆเลยนะครับในเรื่องของภาพที่คมชัดรายละเอียดต่างๆรวมไปถึงมีการทำให้ภาพ smooth ขึ้นแทรกเฟรมต่างๆทั้งการดูภาพยนตร์เองหรือว่าเล่นเกมเองก็ smooth หมดเลยนะครับแล้วก็ระบบเสียงที่มาแบบจัดเต็ม Dolby Atmos ที่ส สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย แถมยังจัดฟีเจอร์เด็ดๆ หลายๆตัวเนี่ยมาให้เราอีกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มากับราคาเต็มที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ โดยส่วนตัวของคิวรู้สึกว่าให้มาคุ้มนะครับ เพราะแน่นอนเราเน้นในเรื่องของภาพเสียงแล้วก็การเล่นเกมเป็นหลักนะฮะ แล้วก็นับดีไซน์เข้าไปด้วยแล้วกันนะครับ ในราคานี้ได้ขนาดนี้คือคุ้มสุดๆ ที่บอกว่าคุ้มเนี่ยอยากให้ไปเช็คดูร้านค้าหลายๆร้านทางออนไลน์ด้วย เพราะว่าราคาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรอก คุณจะได้ราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นปลายๆเท่านั้นนะครับในช่วงโปรโมชั่นต่างๆครับซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วก็ไปดูในช่วงโปรโมชั่นนั่นแหละ แนะนำเลยครับใครที่กำลังจะซื้อทีวีสักหมื่นกลางๆ ผมว่าปรับบวกลองบวกขึ้นมาอีกนิดนึงให้มาแตะที่รุ่นนี้นะครับกับ Hisense U หก เค ตัวนี้ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ก็ตามที่บอกก็จะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ อีกอย่างเป็น Google ที วี ด้วยนะครับทำให้ใช้งานง่ายสุดๆ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มเติมได้ตามใจคุณเลย ก็ถือว่าเป็น ยู แอล อี ดี ที วี หรือว่า ยู แอล อี ดี ที วี ครับ ที่ได้ฟีเจอร์ตัวท็อปๆมาใส่ไว้ในตัวนี้เลยทั้งภาพเสียงและฟีเจอร์ต่างๆ เหมาะครับกับคนที่ต้องการเทคโนโลยีการดูทีวีแบบจัดเต็มฟินๆแบบนี้ในราคาที่เข้าถึงอย่างที่บอกก็คือถ้าคุณไปหาในช่วงโปรไม่ถึง สองหมื่น อย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นกับ Hisense U หก เค ตัวนี้ยังไง คอมเมนต์มาหรือว่าถามคำถามมาได้นะครับ เดี๋ยวมาตอบกันนะฮะ ส่งกำลังใจกันได้โดยการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า gadget หรือว่าสมาร์ทโฟนอะไรมารีวิวมาแนะนำกันอีกนะครับกับ QTaymee นั่นเอง ส่วนตอนนี้ขอตัวไปชมภาพยนตร์ให้ฟินๆกับ Hisense U หก เค ก่อนครับ ไว้เจอกันไปแล้ว สวัสดีครับ